ไหมมันขูดหินปูนให้เนี่ย ครั้งละแค่สองสี่ซี่เท่านั้นน่ะโอ้โหกว่าจะหมดปากผมต้องเดินทางจากแปดริ้วไปตั้งกี่รอบอ่ะพี่นึกออกไหม
อืม
เจ็ดแปดรอบเลยอ่ะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะพี่นี่มันไม่ขนาดไม่คิดตังค์นะเรามาคิดว่าโอ้โหเราเดินทางเข้าไปทีก็พันกว่าสองพันพี่นึกออกไหมเดินได้เจ็ดแปดรอบอ่ะกว่าจะหมดสามสิบสองยี่ยี่สิบแปดถึงสามสิบสองซี่เนี่ยโอ้โหมันเล่นทำกันแค่นั้นอ่ะแต่ตอนนี้ถ้าไปตามร้านเนี่ยโดนพันห้าแต่มันขูดพักเดียวเสร็จ
ใช่ ก็ ก็กว่าเขาจะเรียนจบก็คงจะใช้เงินเยอะเขาก็เลย เพื่อโค
ปีเป็นล้าน
เออใช่
เป็นล้านก็ดีใจด้วยพี่ที่ยังใจหัวใจยังหนุ่มอยู่
เออ มันแค่หัวใจ
<laughs> ก็
แต่ร่างกายตอนนี้มันปวดนะ ปวดชา ตึง
พี่พี่พี่กล้าใช้กัญชากัญชามากเดี๋ยวผมจะ
ผมผม
ส่งไปให้ลองดูไหม
ผมเคยใช้มาแล้วแต่แล้วเมียผมไม่ให้ใช้เพราะพอหยอดเข้าไปนี่ผมสนุกสนานเนี่ยเต้นแรงเต้นกาเลยพวกงดไม่ให้เราใช้เลย
ลอง <laughs> ปิดกลัวจะมานอนด้วยมั้ง
ไม่เป็นในลักษณะที่ผม ผมเคยเป็นคนติดกัญชาแล้วก็อาการที่ผมถ้าผมได้กัญชาแล้วผมร้องรำทำเพลงสนุกสนานด้วยไง
โอ
เลยเขาก็เลยไม่ให้ผมใช้เลยอดเลยอดเลยถ้าผมสงสงบเสงี่ยมสักหน่อยเนี่ยผมได้ใช้แล้ว
้แหม ไม่ อาจจะได้ร่วมหลับนอนหรือไง
เออไม่ได้
<laughs> แต่นึกว่าของยังใช้ได้อยู่ว่าร่วมหลับนอนได้อีกด้วย
ของใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่า เพราะว่าอาการร่างกายนี่ชาแล้วก็ แล้วก็อวัยวะเพศไม่ ไม่แข็งแรงพอที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้
เดี๋ยว กินกินกินไวอาก้าไหมพี่หรือว่ากิน
โอ้ไม่เอาไม่เอาก็ไม่เดี๋ยวตายเลยทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวข้าว
ไม่พี่อย่าไปกลัวมัน
ไม่
หัวใจวายเนี่ยมันตายสบายพี่หลับปึ๊บ
รู้แต่ว่าสำคัญโอ้โหผมตายแบบนี้อายเขาแย่เลย
ไม่ต้องไปกลัวพี่ตายคาอกดีว่าตก <laughs> ถ้าตกน้ำตาย
โอ้อายเขาที่ตายตายแบบนั้นอายเขา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวพี่พี่มีอริยทรัพย์แล้วลูกหลานดูแลดีโอ้กลัวอะไร
นี่ผมผมคิดว่า
ไม่ไม่ลงข่าวหน้าหนึ่ง
ผมผมผมคิดว่า
ลงข่าวหน้าหนึ่ง
ผมคิดว่าคนที่ตายในสภาพนี้คงจะมีเยอะแต่ไม่ได้เปิดเผยเนาะ
ไม่หรอกอย่าไปอย่าไปกลัวมันพี่
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
คนเป็นโรคหัวใจ สปัสซัม
กลัวกลัวไม่ตายกลัวไม่ตายกลัวจะล่อแร่ล่อแร่
สปัสซัม
กลัวไม่ตาย
อ่ะตอนนี้อะตอนนี้กับล่อแร่ไป แต่ถ้าโดนกัญชาแล้วนั่นนั่นเอาฟิตพี่เรา
โอ้โห พวกไม่ให้ใช้อะดิเสียดายแย่เลยแม้ถ้าอยู่ไกลๆ
พี่
ไกลๆเดินไปมาหากันได้นะ เล่นกัญชาแล้ว
บอกแล้วว่าพี่พี่ปักหมุดมาเดี๋ยวผมบุกไปเองไปท้ายเลย
อ๋อไม่ฮะ โอ้ยชีวิตเหนื่อยเหนื่อย
พี่ใช้ได้
ปวด
แหมพี่เขาเขาดูแลพี่ดีแหมวันนั้นยังมาแอบฟังเราคุยกันแล้ว
อ่า
ใช่ให้ความรักดีพี่โอ้การอย่างนี้หายากเมียเมียก็มีลูกดีๆตั้งให้ตั้งห้าคนอ่ะโอ้โหแม่นี่ยังก็ผมนึกภาพอะไรรู้ไหมตอนเวลาหมูมันให้ลูกดูดนมอ่ะ ใกล้ๆสิบตัวเงี้ยแหมมันดูดไประเบียบจุ๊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 บ
อ่าเรียงแถวเลยนะ
อ่า
อ่า
เมียเมียที่ดีนะให้ลูกดีๆตั้งห้าคนพรวดเลยเนี่ย
โอเคครับ
แสดงว่าเขาต้องรูปร่างเขาต้องท้วมหน่อยนึง
โอเคโอเคเอาเอาแค่นี้แล้วกัน
จะล็อกกิโลเลย
แค่นี้นะ
ครับ
ครับสวัสดี